สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามเพลนๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้หน่อมันกะฮักกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสุกฮ้อนๆใหม่ๆเนาะจ้ะก็สิมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเพลนนำกันเด้อจ้ะพอดีสาวแตงซับเอาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องหน่อไม้บงวานที่ปลูกไว้เนาะจ้ะได้หม้อแกงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็แกงสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิมากินข้าวเพลนนำกันสดฮ้อนๆเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกินข้าวกินน้ำนำกันเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องลูกไก่เจี๊ยบสแตงสมาชิกใหม่เนาะสิบหกโตพ่อแม่พี่น้องฮักก็ออกเนาะจ้ะ ป้าไข่ไก่ลูกสแตงดกดกพ่อแม่พี่น้องไข่ไก่เนาะ ดกอะไรนี่พ่อแม่พี่น้องบ่ทันออกกะ อ่าโตบ่ทันออกก็เป็นสิบหน่วยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ นี่ออกแล้วเนาะนี่ ออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่โตงามๆเนาะจ้ะ เจ็บเจ็บเจ็บ แม่ไก่พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นเอาลูกเพิ่นลงตัวหนึ่งเนาะจ้ะเหลืออยู่ในหังสิบหกโตสิบเจ็ดโตพ่อแม่พี่น้องเหลือไข่บ่ทันออกอีกสิบ สิบหน่วยเนาะจ้ะอีกโตหนึ่งพ่อแม่พี่น้องกำลังสิออกเนาะสแตงเอาเมื่อเฮือนเลยได้พ่อแม่พี่น้อง ต้นหังพ่อแม่พี่น้องกำลังผดกำลังสุกเนาะจ้ะมาเด้อแกงหน่อไม้ฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องใส่ผักลมเม็ดบางอื้อบางแอ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องผักใน ในสวนสแตงอะไรเนาะใส่หมักแข้งใส่ เห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ยอดบางอื้อเนาะนี่จ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกำลังสุกกำลังฮ้อนเนาะจ้ะปะขึ้นไปกินข้าวยำบ่ายนำกันพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะบางอื้อเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดเข็มทองเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่หมักแข้งน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ นี่เนาะจ้ะ ผักอีตู่น้ำแล้วก็ ผักกระแยงแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้ะบัดนี้เนาะฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องก็กำลังผดเนาะจ้ะ แตงก็สิปงกินข้าวแล้วปะเด้อจ้ะ ไปกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เนาะจ้ะแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสแตงปงแล้วเนาะก็สิตักแล้วเนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะมาเด้อจ้ะแกงหน่อไม้รวมมิตรเนาะใส่ผักรวมมิตร เก็บเอาในครัวนี่แหละในสวนสแตงนี่แหละเนาะผักก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปเด้อจ้ะกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องหม้อบักใหญ่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาสิมากินข้าวกับแกงหน่อไม้นี่เนาะนะกินสแตงก็มีไข่ต้มเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แกงหน่อไม้เนาะจ้ะ แกงหน่อไม้เพนๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ แกงซุปใหม่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อกับมันมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวเพลนำกันเด้อจ้ะ ว่าจะคุยกับคนเนาะ ข้าวตั้งก่อน บ่มีหม่องตั้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาผ้ากระติกตั้งก่อนเนาะ ข้าวกับพายมาพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ะ ข้าวเพลนำกันเด้อจ้ะ ข้าวกับแกงหน่อไม้นะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดกระจันใส่มังอื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นสบายเมื่อพอมื้อนี้เนาะจ้ะ อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเลย คนสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะพ่อแม่พี่น้องที่ตกหรือบ่นะจ๊ะ ต้มไข่ห้างห้างพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ะ ไก่ชะแตงกระเพาะใหม่เนาะ แกงใส่มะอื้ออยู่สวนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มะอื้อน้อยนะมันมันพ่อแม่พี่น้องเลย มันแซ่บนะจ๊ะมะอื้อเนาะ แจ่วหมักพริกพ่อแม่พี่น้องขาดบ่ได้เนาะเห็ดหยังก็ต้องมีแจ่วหมักพริกเนาะ คิดผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง ใส่ดอกมะอื้อใส่มะแข้งเนาะพ่อแม่พี่น้องมะแข้งกันในสวนสะแตงหั่นแหละเนาะ เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่สิเป็นดอกมะอื้อเนาะจ้ะนี่เนาะ ดอกมะอื้อพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้กินยำฮ้อนๆแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเย็นแล้วบ่แซ่บนะจ้ะ กินความฮ้อนนี่โอ้แซ่บ ปรุงใหม่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปรุงใหม่ๆแล้วก็กินเลยนะจ๊ะ แกงหน่อไม้รวมมิตรนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่หลายๆอย่างแซ่บเนาะจ้ะ อากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> กินข้าวก็แซ่บเนาะบ่ฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง กินอยู่ทงอยู่ท่าคือเก่าอยู่เทิงเถียงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สแตงบ่ได้ไปไสก็สิออกมาเผาสวนมักพริกเนาะจ้ะ หดหัวหดสวนพ่อแม่พี่น้อง นอกจากไปเที่ยวก็มีเงินมีคำกับไปกับของไทยนะพ่อแม่พี่น้องบ่มีเงินก็บ่เป็นตาไปไสเนาะจ้ะ ถ้าไปแล้วเราก็อยากได้หันอยากได้นี่เนาะจ้ะ มักแข้งนี่สแตงก็ติดนิสัยเนาะพ่อแม่พี่น้องแกงอยู่ไทยใส่แต่มักแข้งมักเขือเนาะ มาลาวก็ใส่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมันแซ่บเนาะใส่มักแข้งเนาะมักเขือพวงหั่นแหละเนาะจ้ะภาษาไทยเอิ้นเนาะจ้ะ แซ่บพ่อแม่พี่น้องใส่อะ ไปกินมากก็อิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ปลูกเองเนาะพ่อแม่พี่น้องหน่อไม้บงหวานนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับแกงหน่อไม้กับเบิดถ้วยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิขอตัวเมื่อคายกล้วยแล้วพ่อแม่พี่น้องกล้วยที่สแตงบ่มไว้กะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสั่งเนาะสิเมื่อคายกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องสุกเรียบร้อยนะบ่มบ่มไว้สี่มื้อเนาะจ้ะ บ่มไว้สี่มื้อแล้วก็เพิ่นก็สั่งมังอื้อนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะแตงก็สิขอจบคลิปเมื่อขายมังอื้อมังแอ่งสแตงแล้วนะจ๊ะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สแตงนะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสะบันป่านะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีสุขเด้อจะคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเด้อจ้ะขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อก่อนเนาะสบายดีสวัสดีจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะทุกๆท่านเลยเด้อ